บทที่สิบสอง ไร้ทางสู้ เหตุใดถึงพาข้าเข้ามาในถ้ำเล่าเจ้าพี่ แสงหล้าเอ่ยถาม หลังจากโดนอุ้มเข้ามาในถ้ำที่มีม่านน้ำตกเป็นประตูทางเข้าออก หรือเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรเจ้าด้านนอกให้คนอื่นเห็นงั้นหรือ จักรคำจ้องมองดวงหน้าสวยอย่างเสน่หา เอื้อมมือหนาไปเชยคางเรียวขึ้นเล็กน้อยให้สบตากัน ท่านจะทำอันใดข้าหรือ แสงหล้ารู้สึกร้อนตามใบหน้า เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ก็จะทำให้เราเป็นผัวเมียกันอย่างใดเล่า เป็นเมียข้าเถอะนะแสงหล้า ข้ารอไม่ไหวแล้ว ว่าแล้วจักรคำก็โน้มใบหน้าคมเข้าไป ดอมดมพวงแก้มขาวอย่างนุ่มนวล เหลือดวงหน้าหล่อมาซุบไซตรงซอกคอขาวอย่างหื่นกระหาย คนตัวเล็กพยายามดันอกแกร่งให้พ้นตัว แต่ทว่าจักรคำกลับรวบข้อมือน้อยๆเอาไว้แน่น ไม่ยอมให้อีกฝ่ายขัดขืนโดยง่าย เจ้าพี่ ข้า ข้ากลัว ใบหน้าขาวแดงระเรื่อด้วยความเขินอาย หัวใจเต้นระส่ำด้วยความตื่นเต้น เลือดลมในร่างกายสูบฉีดไหลเวียนดีเหลือเกิน หาต้องกลัวอันใด ข้าจะทนุถนอมเจ้าไม่ให้มีรอยช้ำแม้แต่น้อย ว่าแล้วจักรคำก็ประกบจูบอีกฝ่าย โดยไม่ทันได้ตั้งตัว บดเบียดริมฝีปากอย่างหนักหน่วง จนร่างเล็กอ่อนระทวย จากนั้นก็คลายมือน้อยๆให้เป็นอิสระ เจ เจ้าพี่ แสงหล้าพยายามผละใบหน้าออกมาเพื่อเอ่ยประท้วง แต่ทว่าจักรคำกลับไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ริมฝีปากหนายังคงตามมาประกบจูบ กลืนเสียงพวกนั้นลงไปในลำคอ รู้หรือไม่ว่าข้าต้องการเจ้ามากเพียงใด เขาผละใบหน้าออกมา มองคนที่อยู่ตรงหน้าให้ชื่นใจอีกครั้ง เพื่อย้ำเตือนว่าไม่ได้ฝันไป แสงหล้าอายจนแทบไม่กล้าสู้หน้าเขา ยอมปล่อยให้เจ้าอุปราชเชยชมเรือนร่างอย่างเต็มใจ บทรักอันร้อนแรงดำเนินไปอย่างไม่มีสะดุด ชายหนุ่มทั้งสองร่วมกันขับขานบทเพลงรักอันซาบซ่านถึงทรวง จวบจนถึงจุดหมายปลายทางพร้อมกัน ลุกออกจากตัวข้าเสียที แสงหล้าใช้มือน้อยๆพยายามดันศีรษะจักรคำออกจากเนินอก แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับคว้ามือเรียวนั้นมาดอมดมอย่างชื่นใจ กุมไว้แน่นไม่ยอมปล่อย รู้หรือไม่ว่าเจ้าหอมไปทั้งเนื้อทั้งตัว จนข้าจะอดใจไม่ไหวอีกแล้ว หยุดความคิดท่านมาเดี๋ยวนี้ แค่นี้ข้าก็เจ็บเจียนจะขาดใจอยู่แล้ว หากรู้ว่ามันเจ็บปวดถึงเพียงนี้ ข้าไม่มีทางยอมเด็ดขาด ครั้งแรกมันก็เป็นเยี่ยงนี้แหละน่า ครั้งต่อไปขี้คร้านเจ้าจะเป็นฝ่ายเรียกร้องหาข้าเอง ว่าแล้วชายหนุ่มก็พรมจูบตามซอกคอขาวอย่างหื่นกระหาย ข้าไม่มีทางยอมเจ็บตัวอีกเป็นแน่ ร่างเล็กยกมือขึ้นไปบิดแก้มคนตัวสูงอย่างเอ็นดู ขัดกับคำที่กล่าวออกมาอย่างสิ้นเชิง เจ้าคิดหรือว่าจะห้ามข้าได้ เมียสุดที่รักของข้า จักรคำจงใจเอ่ยคำนั้นเพื่อให้อีกฝ่ายหน้าแดง ใครเมียท่าน คนพูดแลบลิ้นใส่หน้าแก้เขิน ใครกันที่นอนอ้าขาให้ข้าเมื่อครู่เล่า จักรคำลุกขึ้นนั่งก่อนจะดึงตัวอีกฝ่ายขึ้นมานั่งบนตัก แสงหล้าได้แต่นั่งนิ่งๆ อมยิ้มอยู่ในอ้อมกอดแข็งแกร่งอย่างว่าง่าย ก็ท่านบังคับขืนใจข้า เมื่อไม่มีทางออก เขาจึงโยนความผิดให้อีกฝ่าย กล้าโยนความผิดมาให้ข้าเชียวหรือ มันเป็นความผิดของเจ้าต่างหากเล่า ที่ยั่วยวนจนข้าห้ามใจไม่อยู่ จักรคำซุกใบหน้าคมคอเกียร์ตามซอกคอขาว ก่อนจะตั้งใจดูดแรงๆ เพื่อฝากรอยรักเอาไว้ เจ้าพี่ เหตุใดจึงทำเยี่ยงนี้ เดี๋ยวไอ้พวกข้าไทยมันก็เห็นเอาหรอก ข้าอาย แสงหล้าฟาดเข้าที่ต้นแขนอีกฝ่ายเต็มแรง เหตุใดต้องอายพวกมันด้วยเล่า ในเมื่อใครๆก็รู้ว่าเจ้าคือเมียข้า ผัวเมียจะทำเยี่ยงนี้ไม่เห็นแปลกอันใดเลย ก็ข้าไม่ได้หน้าหนาเยี่ยงท่าน ปล่อยข้าเถิด ข้าอยากไปล้างตัวแล้ว แสงหล้าพยายามแกะมือหนาออก หอมแก้มข้าก่อน ข้าถึงจะยอมปล่อย ไม่ งั้นข้าก็ไม่ปล่อย จักรคำลอยหน้าลอยตา ยิ้มหน้าละลื่นไม่ยอมปล่อยโดยง่าย เหตุใดต้องแกล้งข้าเยี่ยงนี้ เอียงแก้มท่านมาสิ ในที่สุดแสงหล้าก็เป็นฝ่ายยอมแต่โดยดี จักรคำยิ้มล่าเมื่อเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ เขาเอียงแก้มป่องๆให้เมียรักจุมพิตอย่างอารมณ์ดี พอใจท่านหรือยัง คนพูดใบหน้าแดงก่ำปานลูกตำลึงสุก ก้มหน้างุดด้วยความเขินอาย ข้างนี้ด้วย จักรคำยังไม่พอใจ เอียงแก้มอีกข้างมาให้ ปล่อยข้าเสียที ข้ายอมท่านทุกอย่างแล้วนะ ข้ารู้ว่าเจ้าคงจะเดินเหินไม่สะดวก ข้าจะเป็นฝ่ายอุ้มเจ้าไปเอง น้ำตกแห่งนี้จะเป็นของเราเพียงสองคนเท่านั้น จักรคำอุ้มร่างเล็กขึ้นในท่าเจ้าสาว จ้องมองดวงหน้าหวานด้วยความเสน่หา พร้อมทั้งส่งยิ้มละมุนให้ แสงหล้าได้แต่เอียงอาย อมยิ้มตลอดเวลา จากนั้นร่างสูงก็เดินออกไปจากถ้ำ พาเมียรักไปล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาด เขาทั้งสองจะไม่มีวันลืมว่าน้ำตกแห่งนี้คือสถานที่แห่งความทรงจำที่ทำให้หัวใจทั้งสองล้อมรวมเป็นดวงเดียวกัน ณ คุ้มของเจ้าราชวงศ์ เมื่อสวามีออกจากคุ้มไปเข้าเฝ้าเจ้าหลวงแล้ว เครือแก้วและนางข้าไทยคนสนิท พร้อมกับทหารสองนาย รีบเดินตรงไปยังตำหนักเล็ก เธอตั้งใจจะไปสั่งสอนคนที่มันกล้าใช้สามีร่วมกับเธอ จะทำทุกทางเพื่อบีบบังคับให้คำน้อยต้องเป็นฝ่ายหนีออกไปจากที่นี่เสียเอง เร็วๆสิวะอีเขียน กูคันไม้คันมือเต็มทนแล้ว เจ้านางผู้มีใบหน้าสวย เอ่ยขณะเร่งฝีเท้าตรงไปยังหน้าตำหนัก ข้าเจ้าก็อยากจัดการมันเต็มทีเหมือนกันแล้วเจ้าค่ะ ได้ยินอย่างนั้นเจ้านางก็แสยะยิ้ม เดินมาถึงหน้าตำหนักแล้ว ทหารที่เฝ้ายามอยู่ก็ยืนขวางไม่ให้เธอเข้าไปข้างใน เพราะได้รับคำสั่งจากเมืองแมนนั่นเอง หลีกทางให้ข้า เจ้าราชวงศ์ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนเจ้าคำน้อยเจ้า ทหารหนุ่มเอ่ยอย่างกล้าๆกลัวๆ แม้แต่ข้างั้นหรือ เธอถลึงตาใส่คนทั้งสอง ทหารหนุ่มเอาแต่ก้มหน้างุดด้วยความเกรงกลัวอาญา หากพวกเองไม่หลีก ข้าจะบอกเจ้าพี่ว่าพวกเองลวนลามข้า เชิญเจ้านางเข้าไปได้เลยเจ้า เมื่อโดนขู่ทหารทั้งสองก็สั่นเป็นเจ้าเข้ารีบเปิดทางให้ทันที ไปให้พ้นหน้าข้า อย่าเข้าไปยุ่มย่ามด้านใน อ้อ และห้ามปากมากบอกเจ้าพี่ว่าข้ามาที่นี่รู้หรือไม่ เจ้า จากนั้นทหารหนุ่มทั้งสองก็รีบเดินออกไป เมื่อทางสะดวกเธอก็จะเยยิ้ม ก่อนจะเดินนำหน้าพรรคพวกเข้าไปในตำหนัก เข้ามาถึงก็พบว่าคนที่เธอเกลียดเข้าไส้กำลังร้อยมาลัยอยู่กับนางข้าไทยสองคน ยิ่งเห็นหน้ายิ่งทำให้ความริษยาทวีคูณมากขึ้นเป็นเท่าตัว เครือแก้วเดินดุ่มๆเข้าไป ปัดพานดอกไม้จนล้มระเนระนาดเกลื่อนบนพื้น เจ้านางเครือแก้ว คำน้อยลุกขึ้นยืนจ้องหน้าผู้มาใหม่ด้วยความโมโห ไม่นึกเลยว่าอีกฝ่ายจะเข้ามาหาเรื่องถึงที่นี่ พวกเองออกไปบัดเดี๋ยวนี้ เครือแก้วสั่งนางข้าไทยทั้งสอง ไม่ต้อง ไม่ต้องออกไปไหนทางนั้น พวกเองเป็นคนของข้า คนที่สั่งได้ต้องเป็นข้าคนเดียวเท่านั้น คำน้อยเดินเข้ามาเผชิญหน้าอย่างไม่เกรงกลัว ปากดีนักนะ ถ้าพวกเองไม่ออกไป ข้าจะให้ไอ้สองคนนี้จับทำเมียซะตรงนี้เลย ข้าเจ้าไปแล้วเจ้าค่ะ เมื่อเห็นชายฉกรรจ์ทั้งสองจ้องมองปานจะกลืนกิน นางข้าไทยก็รีบคลานออกไปจากตำหนักทันที แม้ว่าตอนนี้จะหัวเดียวกับเทียมลีบ แต่คำน้อยก็ไม่เกรงกลัวเลยสักนิด ชีวิตเขาเหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรอีก เสนอหน้ามาถึงที่นี่มีอันใดกับข้าหรือ ไอ้คนชั้นต่ำ วันนี้กูจะมาสั่งสอนมึงให้เข็ดหลาบอย่างใดเล่า จับตัวมันไว้ คำน้อยรีบเดินถอยหลังทันทีเมื่อได้ยินอย่างนั้น พยายามมองหาสิ่งของที่พอจะป้องกันตัวได้ ไม่ทันเสียแล้ว พอโดนชายฉกรรจ์ทั้งสองตึงแขนเอาไว้ จึงทำได้เพียงดิ้นรนขัดขืน เพื่อให้ตนเองหลุดพ้น ปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะบอกให้เจ้าราชวงศ์ตัดหัวพวกเองคอยดู หาต้องกลัวอันใดไม่ มึงมันเป็นเพียงเมียบ่าว บารมีก็หามีไม่ ยังคิดจะมาลองดีกับคนอย่างกูงั้นหรือ เครือแก้วง้างมือฟาดลงบนแก้มอีกฝ่ายเต็มแรง จนใบหน้าขาวขึ้นรอยแดงระเรื่อในทันที ถุย ในเมื่อมือไม่สามารถใช้งานได้ คำน้อยจึงถ่มน้ำลายใส่หน้า ถีบเข้าที่ท้องน้อยจนเครือแก้วล้มกองกับพื้น โอ๊ย ไอ้คำน้อย เอ็งกล้าดีอย่างไรมาถีบข้า นี่มึงกล้าทำเจ้านางกูเยี่ยงนี้เลยหรือ นางเขียนรีบพุ่งตัวเข้าไป หมายจะทำร้าย แต่กลับโดนถีบซ้ำจนล้มทับตัวผู้เป็นนาย โอ๊ยอีเขียน มึงลุกออกจากตัวกูบัดเดี๋ยวนี้ อีบ้า ข้าเจ้าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ นางเขียนรีบกุลีกุจอลุกออกจากตัวเครือแก้ว จากนั้นก็ช่วยพยุงตัวให้ลุกขึ้นยืน อี สกปรกโสโครก วันนี้มึงได้ตายคาตีนกูแน่ไอ้คำน้อย จับมันไว้ให้มั่น เธอว่าพลางดึงผ้าสบายขึ้นมาเช็ดน้ำลายออกจากใบหน้าอย่างรังเกียจเดียดฉัน ต่อให้ข้าสิ้นใจตายลงตรงนี้ ก็ไม่มีทางยอมก้มหัวให้คนอย่างเจ้าแน่นอน คำน้อยเสยยิ้มเพื่อยั่วยุให้อีกฝ่ายโมโห อีเขียนเอามีดมา นี้เจ้าข้า นางเขียนรีบหยิบมีดสั้นที่พกมาด้วยยื่นให้ผู้เป็นนาย ก่อนจะมองเหยียดคนที่กำลังโดนจับกุมตัวไว้ด้วยความสะใจ เครือแก้วถอดปลอกมีดออกทิ้งลงบนพื้นอย่างไม่ใยดี จากนั้นก็ยกขึ้นตรงหน้าเพื่อข่มขู่ให้คำน้อยกลัว ฆ่าเลยสิ ข้าเองก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ให้เป็นเสนียดตัวเช่นกัน คำน้อยวางสายตาไว้ที่ปลายมีดแหลมคม ยืนนิ่งราวกับยอมรับชะตากรรม กูไม่ยอมให้มึงตายง่ายๆดอกคำน้อย มึงต้องอยู่ที่นี่อย่างเจ็บปวดและทรมาน ถึงจะสะใจกู แววตาอันดุร้ายจ้องมองคนที่อยู่ตรงหน้าราวกับมีแผนร้ายในใจ จากนั้นก็เอื้อมมือไปดึงผ้าโพกศีรษะของคำน้อยออก จนทำให้เรือนผมยาวสลวยหลุดลุ่ยลงมา เจ้านางคิดจะทำอันใด แม้จิตใจจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ความกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจเสียแล้ว เขากลัวว่าเครือแก้วจะทำสิ่งที่คิดอยู่ในหัวตอนนี้ ข้ารู้ว่าคนเมืองผาพิงหวงแหนเรือนผมยิ่งชีพ หากไม่ใช่คนที่สำคัญจริงๆ จะไม่มีทางได้ตัดมันเด็ดขาด วันนี้ข้าจะทำให้เองรู้ว่า ข้าเป็นคนสำคัญของเองมากเพียงใด เองจะได้จำข้าไปตลอดชีวิตเยี่ยงใดเล่า เครือแก้วทำหน้าเหี้ยมราวกับโดนวิญญาณร้ายเข้าสิงร่าง ไม่ อย่าทำเยี่ยงนี้ ปล่อยผมข้า ปล่อยผมข้า <laughs> คำน้อยเริ่มขัดขืนเมื่อกำลังจะถูกเครือแก้วตัดผม เขาตั้งใจว่าสักวันจะได้กลับไปเมืองผาพิง แล้วให้ผู้มีพระคุณตัดมันให้ แต่ตอนนี้ความฝันกลับดับสลายไปในพริบตา เพราะคนจิตใจต่ำช้าผิดมนุษย์มนาเยี่ยงนี้ อย่าให้มันหลุดมาได้ เครือแก้วออกคำสั่งดังลั่น ก่อนจะดึงปลอยผมของคำน้อยมาหั่น ปล่อยแล้วปล่อยเล่าจนเลื่อนผมยาวกองเต็มบนพื้น ปล่อยข้า <laughs> ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ คำน้อยทำได้เพียงเปล่งเสียงร้อง ไร้ซึ่งแรงขัดขืน น้ำตาแห่งความเสียใจไหลพรากลงมานองหน้า เหตุใดผู้คนที่นี่ถึงได้ใจร้ายใจดำถึงเพียงนี้ ให้เขาตายซะยังดีกว่า ต้องมาโดนหยามศักดิ์ศรีอย่างนี้ สาแก่ใจกูยิ่งนัก อีเขียนเอ้ย ตัดออกให้หมดเลยเจ้าค่ะ สมน้ำหน้าอยากปากเก่งดีนัก ไอ้คำน้อย ไอ้คางคกขึ้นวอนางเขียนนั่งเชียร์ผู้เป็นนายอยู่ไม่ห่าง เบะปากด้วยความสะใจเหลือเกิน เมื่อสาแก่ใจแล้ว เครือแก้วก็ยืนดูผลงานของตัวเอง ยิ้มเยาะเย้ยด้วยความสะใจ เมื่อเห็นสภาพของคำน้อย ถูกตัดผมจนสั้นโกรนราวกับโดนหนูแทะเล็มมาซะอย่างนั้น จับมันนอนคว่ำบนพื้นบัดเดี๋ยวนี้ กูจะไม่ยอมปล่อยให้มึงทำเพียงฝ่ายเดียวแน่ คำน้อยจ้องเขม็งด้วยแววตาที่แข็งก้าว ยังจะมาปากดีอีก จับมาลงสิวะ เมื่อโดนจับให้นอนคว่ำลงบนพื้นแล้ว ชายฉกรรจ์ทั้งสองก็กดศีรษะคำน้อยแนบกับพื้น ตึงทุกสัดส่วนไว้แทบกระดิกตัวไม่ได้ คนชั้นต่ำอย่างมึงควรจะอยู่ในที่ต่ำๆเยี่ยงนี้ เครือแก้วยกเท้าขึ้น ไปเหยียบย่ำบนแก้มอีกข้าง กดน้ำหนักลงจนคำน้อยทำหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวด เข้ากำมือแน่นด้วยความเครียดแค้น หากไม่ตายเสียก่อน เขาสัญญาว่าจะทำให้เครือแก้ว ต้องเจ็บปวดและทรมานอย่างแสนสาหัสให้จงได้ กดลงให้หนักๆเลยเจ้าค่ะ สาแก่ใจอีเขียนจริงๆ นางเขียนนั่งใส่ยิ้มร้ายอยู่ข้างๆ มองดูความเจ็บปวดและทรมานของคำน้อยอย่างสะใจ กูสัญญาว่าจะตามจองล้างจองผลาญพวกมึงทุกชาติไป ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้าพี่ รับรองว่ากูจะไม่ปล่อยมึงไว้แน่ พูดเยี่ยงนี้แล้ว หวังว่ามึงคงจะคิดได้ว่าต้องทำเยี่ยงไร เครือแก้วนั่งลงตรงหน้า จากนั้นก็ถ่วมน้ำลายใส่หน้าคืน จะลุกขึ้นยืนใส่ใหญ่ยิ้มด้วยความสาแก่ใจ กลับกันเถอะอีเขียน วันนี้กูคงฝันดีทั้งคืนเป็นแน่ เจ้าค่ะเจ้านาง นางเขียนปลายตามองคนที่นอนอยู่บนพื้นอย่างไร้สภาพ โดยไม่ลืมที่จะใส่ใหญ่ยิ้ม ก็จะเดินตามหลังผู้เป็นนายออกไป คำน้อยได้แต่นอนน้ำตาไหลอยู่อย่างนั้น เขาหมดเรี่ยวแรงที่จะเดินหน้าต่อไปแล้ว อยากตายให้มันรู้แล้วรู้รอด ทำไมไม่ฆ่ากันให้ตายไปเสียเลย จะได้ไม่ต้องอยู่ให้มันเจ็บปวดอย่างนี้ ก็เจ้าคิดถึงเจ้านายน้อยเหลือเกิน ขณะร้องไห้อยู่นั้น เจ้าตัวก็ปลายตามองปลอยผมที่ถูกตัดเกลื่อนอยู่บนพื้น นั่นยิ่งทำให้น้ำตาไหลพรากลงมาหนักหน่วงยิ่งขึ้น คำน้อยพยุงตัวขึ้นอย่างช้าๆ ก็จะตามเก็บปลอยผมของตนเองมารวบรวมไว้ในมือ มองมันด้วยความเจ็บปวดหัวใจ กูจะไม่ยอมให้พวกมึงทำร้ายกูได้ฝ่ายเดียวแน่ อีเครือแก้วอีกเขียน